สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มใหญ่ถูกหวย สี่ร้อยสามสิบ ล้านขอบริจาคทันที สองร้อยหกสิบหก ล้าน มีเหตุผลง่ายๆที่ใครฟังก็ไม่อยากเชื่อตามรายงานพบว่าเมื่อเดือนที่แล้วนายกัวใช้เงินหนึ่งร้อยหยวนหรือประมาณห้าร้อยบาทเดิมพันซื้อลอตเตอรี่ China Spot Lottery และได้รับรางวัลใหญ่โดยไม่คาดคิดอย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่าจำนวนเงินนั้นมากเกินไปและเขาไม่สามารถใช้จ่ายได้หมดในร้านค้าท้องถิ่นและที่สำคัญคือเขาจะไม่ลาออกจากงานมานอนเฉยๆเพราะเพียงถูกลอตเตอรี่ทันทีที่มีข่าวของนายกัวเผยแพร่ออกมาชาวเน็ตต่างพูดคุยกันอย่างดุเดือดคอมเมนต์บางส่วนบอกว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่บริจาคแม้แต่สตางค์แดงเดียวแน่นอนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องใจบุญขนาดไหนถึงบริจาคสองในสามของเงินรางวัลคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหรือเราต้องมีความคิดแบบนี้ถึงจะถูกรางวัลใหญ่ได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถูกลอตเตอรี่เป็นสิ่งที่ดีและควรบริจาคให้มากขึ้นถ้าทำได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าโลภเงินคนดีจะได้มีชีวิตที่ปลอดภัยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเมื่อโชคจะมาเยือนใครก็หยุดมันไม่ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ